สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเปิดมาด้วยบรรยากาศนะคะ ธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะ ก็วันนี้ได้มาตัดหญ้าให้น้องใหม่นะคะ วันนี้ก็ยืมรถไถของคุณป้ามานะคะ ของป้านะคะ ของแม่ควานนะคะ เพราะว่ารถไถนะคะที่ได้ซ่อมไปก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ ทำให้ไม่สามารถใช้การได้นะคะ วันนี้พามาดูแปลงหญ้าที่จะซื้อให้น้องใหม่นะคะ ที่ซื้อให้น้องใหม่อย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัดไปได้ สามสี่ รอบได้แล้วนะคะ แต่ว่าน้องขวัญไม่ได้มีโอกาสมาถ่ายวิดีโอให้ได้รับชมนะคะ เพราะว่าก็ช่วยแม่ควานตัดด้วยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่น้องควานก็มีหน้าที่ขึ้นรถเอาขึ้นรถนะคะ แบกไปขึ้นรถนะคะ ระยะทางก็คือมันมันค่อนข้างชันนะคะ แต่ว่านี่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดที่ซื้อให้น้องนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่แม่ควานตัดอยู่นะคะ ก็อันนี้เป็นเจ้าที่แม่ควานซื้อนะคะ หญ้านี้ก็คือยังไม่โตเต็มที่นะคะ เหมาะแก่วัวนะคะ เหมาะแก่ควายนะคะ ที่กำลังกินนะคะ ถ้าน้องใหม่กินก็กินไม่ถึงสองคำนะคะ หมดนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่ายังยังอ่อนมากนะคะ หญ้ายังอ่อนมาก ก็พื้นที่ที่ตัดไปนะคะ คือบริเวณนะคะ ที่เป็นเจ้าของที่แม่ควานได้ซื้อนะคะ แต่อีกอีกที่ไม่ได้ตัดเนี่ยนะคะ เขาก็จะแบ่งกันนะคะ ก็อีกเจ้าหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาได้ถ่ายวิดีโอให้แม่ๆพี่ๆพ่อๆทุกคนทุกท่านได้รับชมนะคะ นี่คือแปลงหญ้าที่ซื้อให้น้องใหม่นะคะ เผื่อว่าหลายคนหลายท่านอาจจะยังเห็น เอาไม่มีนะคะ น้องควานอยากบอกเองนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็ลำบากเรื่องอาหารน้องช้างมากๆนะคะ น้องใหม่นะคะ ก็ทุกวันนี้พ่อควานก็ได้แต่หาต้นไม้นะคะ ทุกวันเลยนะคะ ท่านใดเข้าไปชมไลฟ์สดก็จะได้เห็นนะคะว่าพ่อควานนะคะได้โยนต้นไม้ให้น้องใหม่ทานทุกวันนะคะ วันนี้จะพามาดูใกล้ๆนะคะ ที่แม่ควานกำลังตัดอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ แม่ๆค่ะ น้องเริ่มอายุมากแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ควานกำลังตัดอยู่นะคะเพิ่งมาเมื่อกี้นี้นะคะ เขาก็จะแบ่งนะคะจะมีเขตนะคะ มีเขตแบ่ง ตอนนี้น้องใหม่ยังอยู่บ้านนะคะ อีกสักแป๊บเดียวนะคะพ่อควานก็ จะพาน้องไปพักข้างนอกแล้วนะคะ ขอฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องควานก็ขอขอบพระคุณนะคะทุกคนทุกท่านที่ได้เมตตาน้องใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับรับชมคลิปนี้นะคะน้องควานต้องขอตัวนะคะไปช่วยแม่ควานตัดหญ้าก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ